คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระเจ้ายังทรงครอบครองยังทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษา พระองค์ทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม พระองค์ทรงพิพากษาบรรดาประชาชาติด้วยความเที่ยงธรรม พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนที่ถูกกดขี่ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งในเวลายากลำบากพระองค์ทรงกอบด้วยพระคุณความรักและพระเมตตาต่อบรรดาผู้ที่ถ่อมใจเชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ และยังทรงจัดเตรียมหนทางความรอดไว้ให้แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายจะขอบคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของข้าพงหลาย และจะบอกถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ที่ทรงกระทำภายในชีวิตของข้าพงหลายขอบคุณพระเจ้าที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานของประทานฝ่ายวิญญาณให้แก่ทุกๆคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ตามชอบพระทัยของพระองค์เพื่อข้าพงหลายสามารถที่จะร่วมปฏิบัติรับใช้พระองค์ตามของประทานของแต่ละคนในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสตักเตือนไว้จิตใจก็เป็นตัวล่อลวงเหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมดมันเสื่อมทรามอย่างร้ายทีเดียวผู้ใดจะรู้จักใจนั้นเล่า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอยอมรับว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณหลายครั้งหลายคราที่หลงเจิ่นไปกับจิตใจที่ล่อลวงจนกระทั่งได้ล่วงละเมิดก่อคดีบาปที่น่าละอายครั้งแล้วครั้งเล่าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ซึ่งเป็นเหตุให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดเพราะได้รับการตักเตือนจากพระวจนะของพระองค์จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆครัวเรือนบนผืนแผ่นดินที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ ขอไฟจากฟ้าสวรรค์เผาทำลายเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้หมดสิ้นไป และขอพระองค์ทรงช่วยฟื้นฟูทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจทั้งภายในประเทศและในต่างแดนขอให้ทุกๆส่วนนั้นกลับสู่สภาพดีเพื่อประชากรของพระองค์ทุกๆคนจะได้มีงานทำมีรายได้ในการดำรงชีวิตข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเลือกสรรคนงานที่สัตย์ซื่อของพระองค์คนที่มีความรู้ของพระเจ้าคนที่มีความเชื่อในฤทธิเดชของพระองค์เข้าดำรงตำแหน่งสำคัญในการบริหารทั้งในภาครัฐและเอกชน เพื่อทุกๆคนจะได้เห็นถึงความแตกต่างและยอมรับว่าทุกๆส่วนจะมีความจำเริญและสำเร็จผลเป็นอย่างดีได้นั้นต้องพึ่งในการทรงนำและการอวยพรจากพระเจ้าเที่ยงแท้เพียงผู้เดียวเท่านั้นพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน